สมาคมสถาปนิกสยามร่วมกับ ทีทีเอฟ ประกาศเดินหน้าจัดงานสถาปนิก 67 ภายใต้ธีม Collective Language สัมผัสสถาปัตย์นำเสนออัตลักษณ์ของการสื่อสารด้วยภาษาที่ไร้ขอบเขตของสถาปนิกและนักออกแบบ พร้อมผนึกกำลัง 4 องค์กรวิชาชีพ ร่วมขับเคลื่อนงานให้สมบูรณ์แบบ ทั้งจัดงานนิทรรศการ กิจกรรมสถาปนิกเปิดเวทีเสวนาให้ความรู้โดยกูรูทั้งในและต่างประเทศรวมถึงงานแสดงนวัตกรรมด้านการออกแบบก่อสร้างครบวงจร โดยงานนี้จะเกิดขึ้นในวันที่ 30 เมษายน ถึง 5 พฤษภาคม 2567 ณ Impact Arena เมืองทองธานี คาดมีผู้แสดงสินค้าทั้งจากไทยและต่างประเทศกว่า 1,000 ราย และผู้เข้าชมงานกว่า 300,000 คน ติดตามข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวได้ที่ Facebook Fanpage สถาปนิก ASA Expo สถาปนิก ASA Expo
การจัดงานในครั้งนี้นะครับแตกต่างจากครั้งที่แล้วยังไงใช่ไหมครับ จริงๆในสมัยของพวกเราเนี่ยใน 3 ปีที่ผ่านมานะครับ เราก็จะเริ่มด้วยคอนเซ็ปต์ที่ต่างกันนะครับอย่างถ้าสื่อมวลชนทุกท่านจำได้เมื่อ 3 ปีที่แล้วเราพูดถึงคนทุกภูมิภาคจากทั่วประเทศครับแล้วก็มาปีที่ 2 เราพูดถึงวิชาชีพทุกวิชาชีพที่อยู่ในแวดวงของสถาปัตยกรรมและการออกแบบนะครับ ปีนี้เราไป ถึงระดับโลก <laughs> เราพยายามอยากให้คนในโลกเนี่ยเข้ามา มีส่วนร่วมกับ เขาเรียกอะไรอ่ะการทำงานของเราแล้วก็มาแชร์ความรู้ประสบการณ์ร่วมกัน เพราะฉะนั้นจะสังเกตว่างานมันค่อยๆพัฒนาตัวเองเนี่ย แรงขึ้นเรื่อยๆ ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็สร้างความสัมพันธ์ที่ สร้างขึ้นนะครับให้ครบองค์ประกอบของการเป็นงาน งานเขาเรียกอะไรนะงานสถาปนิกจริงๆครับซึ่งก็คิดว่าน่าจะทำให้คนรู้สึกตื่นเต้น แล้วก็คนรู้สึกว่าได้เห็นของใหม่ๆ ในทุกๆ ปีนะครับ ปีนี้น่าจะเป็นของใหม่ใหม่จนกระทั่งวันนี้เราก็ยังไม่รู้ว่า เราจะได้เห็นอะไร <laughs> ซึ่งก็อยากให้ทุกคนตั้งอดใจไว้รอชม แต่คิดว่าน่าจะประทับใจครับ ใช่ฮะก็เพราะเรามุ่งอย่างนั้นแหละในเชิง Marketing Tools ของงานสถาปนิกแล้วเนี่ยเราอยากให้ ทุกๆ เขาเรียกอะไรนะ ซัพพลายเออร์หรือแม้แต่ทุกๆ วงการออกแบบเนี่ยหันกลับมามองประเทศไทย อย่างวันนี้เรา แน่นอนในหลาย ๆ ปีเราก็มีผู้ประกอบการจากต่างประเทศเนาะมาร่วมอยู่แล้ว วันนี้เขาจะรู้สึกถึงความสำคัญมากขึ้น ถึงกิจกรรมที่ตรงกับประเด็นมากขึ้น แล้วเราจะรู้ว่าเมืองไทยมีศักยภาพที่จะเป็น ศูนย์กลางของการออกแบบของนวัตกรรมการก่อสร้าง ซึ่งหวังว่า Marketing Tools อันนี้เนี่ยจะประสบความสำเร็จ แต่ซึ่งก็ต้องพึ่งคุณแมน <laughs> ต้องไปพยายามทำให้ ผู้ เขาเรียกนะผู้ร่วมนำเสนอ วัสดุอุปกรณ์ใหม่ๆเนี่ยมีของใหม่ๆมาให้คนได้ชมจริงๆนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ผมเชื่อว่าทุกๆปีดีไซเนอร์ทุกคนตั้งตารองานนี้ เพราะเราจะได้มาเห็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นในปีที่แล้ว แล้วเราจะนำเอามันไปใช้ในปีข้างหน้าครับ ใครช่วยตอบหน่อยได้ไหม
อ่ะคือจริงๆอะครับงานสถาปัตย์ที่เราพยายามเชิญต่างชาติเข้ามาเนี่ยคือเราอยากให้เขามาเห็นว่าจริงๆแล้วเมืองไทยมีอะไรดี สถาปนิกไทยทำอะไรกันอยู่นะครับสิ่งที่เราสนใจก็คือทำยังไงเราถึงจะสามารถพอเขามาเห็นของดีของเราเนี่ยเราก็สามารถที่จะส่งออกสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้นะครับคือสถาปนิกไทยนะครับที่นั่งอยู่ตรงนี้ที่ทำอยู่ตรงนี้เราและเพื่อนๆเรากันเองเนี่ยจริงๆแต่ละคนมี ability มีความสามารถที่จะและจริงๆนะปัจจุบันก็ทำงานอยู่ต่างประเทศทำโปรเจกต์อยู่ต่างประเทศกันหลายๆคนนะครับสิ่งที่เราอยากจะให้เกิดขึ้นก็คือเราอยากจะมองตรงนี้ว่ามันจริงๆแล้วมันเป็นหนึ่ง ทุกคนใน region นี้มองว่าประเทศไทยเนี่ยสถาปนิกไทยเป็นหนึ่งในสถาปนิกที่เก่ง มากๆของ region นี้นะครับงานเราดีมากนะครับ ตีพิมพ์ต่างประเทศชนะรางวัลต่างประเทศเต็มไปหมดนะครับฉะนั้นจริงๆแล้วว่าเราอยากจะผลักดันให้สถาปนิกไทยสามารถที่จะสู่ตลาดโลกได้อย่างเต็มตัวและมั่นใจฉะนั้นการที่เราเชิญเข้ามาเนี่ยเพื่อเหตุผลที่ว่าในที่สุดแล้วเราสามารถที่จะส่งออกตรงนี้ออกไป
เราต้องดีไซน์ให้มีความเป็นเขาเรียก sustain มากขึ้นหรือว่ายั่งยืนมากขึ้น จริงๆผมว่าเทรนด์ตรงนี้ไม่ได้เป็นเทรนด์ที่เพิ่งมีแต่มีมานานแล้ว แต่งานเรางานนี้ด้วยเราก็จะหยิบเอางานของต่างชาติมาเพื่อเห็นว่าเขา sustain ยังไง แล้วเรา sustain อย่างไร
ทำซีเรียสกับเราเยอะ
ใช่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมมองว่ามันเป็นการเหมือนที่พูดแต่แรกว่ามันเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะครับคือเราเชิญเขามาเพื่อให้เขาเห็นเราด้วยในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ทำให้ investor ต่างๆเนี่ยเข้ามาดูของเรามากขึ้นด้วย ว่าเรา sustain แบบไหนและอย่างไรที่จะเหมาะสมกับบริบทของเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างตัวอย่างองค์กรที่ผมเคยพูดที่ได้พูดถึงไว้ครับไอ้ UIA International Union of Architects เนี่ยปีที่ผ่านมาและปีถัดไปเนี่ยเป็นในการที่เราทำก็คือพูดถึงเรื่องSustainability คือเข็มกลัดเนี่ยครับ Sustainability Development Goal นะฮะของ UNESCO ที่ ในระดับต่างชาติเนี่ยเรา ระดับ international เนี่ยเรากำลังพูดถึงกันอยู่อย่างหนักมากนะครับและคนไทยเนี่ยก็จริงๆก็ทำงานอยู่ตรงนี้เยอะมากนะครับหนังสือก็ถูกแปลเป็นภาษาไทยแล้วนักออกแบบต่างๆก็สามารถเรียนรู้จากตรงนี้ได้จริงฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย sustainability เป็นเรื่องที่สำคัญที่เราจะต้องพูดถึงแต่ปีนี้อันหนึ่งที่เราจะพูดถึงด้วยก็คือเรื่อง AI กับสถาปัตยกรรมนะครับแนว innovation เราคงไม่สามารถที่จะหยุดพัฒนาได้นะครับแล้วก็ณปัจจุบันการพัฒนาทางด้านinnovation ในลักษณะที่เป็นซอฟต์แวร์หรือคอมพิวเตอร์เนี่ยมันรวดเร็วมากซะจริงๆเราไล่ตามมันไม่ทันฉะนั้นเราต้องอยู่ forefront ของมันให้ได้นะครับฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่เราจะพูดถึง
เนี่ยเป็นเวทีที่ได้รับการยอมรับอยู่แล้ว แล้วผมคิดว่ายิ่งมีนวัตกรรมที่หลากหลาย แล้วก็แปลกใหม่จากต่างประเทศเข้ามาจัดแสดงเนี่ยมันจะทำให้ไม่ว่าจะเป็นนักออกแบบเจ้าของโครงการหรือแม้กระทั่งเจ้าของบ้านเนี่ยมีทางเลือกมากขึ้นนะครับในการที่จะนำไปใช้ ตอนนี้มีประมาณ 400 กว่าครับ สัดส่วนโดยประมาณถ้าเป็นพื้นที่ก็ต่างชาติอยู่ที่ประมาณ 20%ครับที่เหลือเป็นไทยครับ
ครับก็งานเหมือนเดิมนะครับ จัดขึ้นที่Challenger Hall ครับที่ Impact เมืองทองธานีครับ ตั้งแต่วันที่ 30 เมษายนนะครับถึงวันที่ 5 พฤษภาซึ่งจะเป็นวันที่ดีมาก เพราะว่าเราจะได้เป็นปีที่คล่อมวันหยุดเยอะมากๆครับ คิดว่าคนเข้าชมคงทะลักทลาย ทางพวกเราอาจจะโดน complain เรื่องรถติดอีกครั้งหนึ่งเราไม่เคยถูกรถ complain เรื่องรถติดนานถึง 3-4 ปีแล้วเนาะแต่ปีนี้แหละ เราก็ขออนุญาตคนแถวๆนั้นว่า รถอาจจะติดมาก คนอาจจะเข้ามาดูมาก เพราะว่าเรามีวันที่เอื้อให้เราได้เปิดนิทรรศการนี้เข้าสู่ประชาชนได้มากขึ้นครับ ก็จะเป็นผลดีต่อผู้ชมมากๆครับ